เฮ้เห็นนางฟ้าซัวก็ผักหาค่ะ ผักหาใส่ไว้ มาสูงค่ะมาสู่พี่น้องน้องเสียงค่ะเมื่อนี้อยู่เฮือนว่างๆแล้ววะ เฮ็ดผักอย่างกินเล่นดีกว่าเก็บผักเก็บเยอะเถอะเนี่ย เมื่อนี้เฮาได้ไก่เฮ็ดอย่างก็แกงหน่อไม้เนาะแกงหน่อไม้แบบลาวเนี่ยว่ะ แบบลาวนะแต่คนไต้แกง อุปกรณ์มีอย่างพองเขาก็กระเต็มมาเลยค่ะตอนอันดับแรกเขาก็เก็บใบยะนางก่อนนะคะเนาะไปไปเตรียมของกันนี่ค่ะเขาก็มาเก็บ ใบยะนางนี่ค่ะเนาะเออกระตาตีเขา เดี๋ยวก็ใส่แกงหน่อไม้แบบแกงหน่อไม้เฮาเนี่ยเนาะแกงหน่อไม้แบบลาวเนี่ยเนาะ อันนี้ก็เขาได้เอากระล่างคือเข้มๆแล้วก็ ว่าเพิ่มมีเครื่องปั่นก็ปั่นเอาน้ำเนี่ยค่ะเนาะ ปั่นเอาเฉพาะน้ำค่ะนะ มือมีเครื่องปั่นก็กระตำค่ะตำเอาละเอียดละเอียดแล้วก็คั่นเอาน้ำออกมาเนี่ยค่ะเนาะน้ำที่เขียวๆ เป็นยาจอบเนี่ยค่ะเนาะเนี่ยเนาะเขาได้กระเสือแกงหน่อไม้แบบเราเขาว่า พวกอย่างก็ เจกินน้ำกูว่าในติจอยเรื่องอย่างก็ลึกโลกเก้าในห้างโลกเก้าก็จอยอะไรในเขาเลยนะ อืม แต่ว่าเมื่อในเขาเดี๋ยวก็ใส่แกงหน่อ <laughs> แกงหน่อไม้แบบเราในค่ะน้ำยาน้ำหลังจากที่เขาก็เก็บมาเขามาล้างเรียบร้อยเนี่ยก็เขามาปั่นเนี่ยเนาะ เขามาปั่นปั่นคั่นเอาน้ำมันเนี่ยเนาะ มีเครื่องปั่นก็ตามเอาเลยค่ะ ตามเอาก็กำเหลียวก็อีกค่ะเนาะ วันนั้นมันอีเขาก็เปิดน้ำใส่ได้อินนี่ครับ น้ำยานางเนี่ยมันตีให้มันเป็นยาจอมเนี่ยขนาดแล้วก็มัน มันตีให้คือน้ำน้ำพักหอมเนี่ยขนาด อ่าเรียบร้อย อือหือ พอดีขั้นกินสดไม่ไรก็ไรเลยค่ะเนาะก็มักสดนะเพราะว่าเป็นยาค่ะน้ำยานางค่ะ นี่กากมันค่ะ สีแค่เรียบร้อยค่ะน้ำยาเด้เฮาเต็มของยาวเนี่ยค่ะเนาะเฮามาตัวว่า เครื่องมีอย่างพอง อุปกรณ์สำหรับเฮ็ดผักมี ก็มีเห็บเนาะ อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้านะครับเนาะทั้งที่ดีครับว่าน่าจะเป็นเห็บหูหนูค่ะอร่อยน่าจะอร่อยกว่านี้ ก็หน่อไม้นี่ครับเนาะหน่อไม้ในต้มก่อนก็เลยค่ะเนาะต้มนิดนึง ก็ผักฮา หมักปัก หมักปักอ่อน หมักปักหนุ่มก็หมูเนี่ยเนาะหมูแรงก็ได้หมูสามชั้นก็เลยเนาะน้ำยานางเนี่ยเนาะ อืมอันนี้ก็เป็นเครื่องน้ำพริกนะครับมีข้าวหอม อ่าหอมเหลียง กระเทียมผักหมี่แล้วก็พริกแห้งนะครับเนาะแล้วก็ขมิ้น พริกแห้งค่ะเอาก็มากันน้ำพริกมันเลยค่ะมีก็มีข้าวหอมค่ะแสงตั้งเปิ้นเพราะว่าอ่อนหยาบเนาะ ข้าวหอม หมักพริกแห้ง อืม ตำตั้งคุณค่ะนะเพราะว่านั่นอ่อนเลยค่ะเนาะ พอตำข้าหอมตั้งมาพริกแห้งเริ่มอ่อนแล้วก็ เท่าหมี่ฮ้อเลยค่ะเนาะ <laughs> ใส่มาเลย ยาฮู ตามรอยผักหมี่เลี้ยงค่ะ หมี่เลี้ยงในอ่อนพองอ่อนพองก็เลยค่ะบุบบุบก็เลยค่ะ เพราะกับโคนำมันจะออกมาเนาะ สุดท้ายค่ะขมิ้นค่ะ มิ้นสลางเลยค่ะเนาะอันโล มันจะให้น้ำพาเขา ข้นเหลือง อย่างอย่างก็เป็นอีหยาจอม <laughs> คนน่ะอย่าไปเจอไฟแห้งค่ะนะ เจอไฟมา ปานกลางปานกลางฮะ เผ็ดแน่นอน ค่อยๆโคกกว่านะเนาะให้หอมๆเนี่ยเนาะ ให้หอมๆอันนี้โอเค อืมบ่อายเริ่มมาเนี่ยก็เขาก็ ตะกำก็ หมูใส่ค่ะ หมูที่เขาเตรียมไว้นะ อย่าไปเจอไฟแห้งค่ะนะ อืม น้ำปลาอินค่ะมันจะได้หอมเลยเนาะ เฮียเขาต้องใส่น้ำปลาอีกนึงเพราะว่าจะได้ หอมแล้วก็ตัด ตัดกลิ่นข้าวของหมูเนี่ยครับว่ะอ๋อให้ได้หมูมันเหม็นเนาะ แล้วก็โคกอะฮะโคกคือ ก็คือมันหมอกหมูสุกพองสุกพอง คือมันหอมอะค่ะคือมันหอมหอมค่ะ อืม อ่ะไอายเริ่มมาแล้วเอาละอ่า อืมหืมมาไม่ได้บ่เฮ้ย โอเคพอหอมมันก็เขาก็เอาน้ำน้ำยานางที่เขาเตรียมไว้ใส่ค่ะ อืม เรียบร้อย เขาก็เปิดไฟแห้งเลยเลย นี่ค่ะพี่น้องพี่น้องครับ <laughs> พี่น้อง เกลือค่ะ เกลือจองบิสนาพนามันก็เขาก็ใส่น้ำปลาอีกเนาะเนี่ยเนาะ พองว่าให้อิน รสดีเหอิน อันเราจางเขาก็เติมนั่นนะครับหยาบค่ะ เขาเปิดกันเหลือเนี่ยเนาะ ปงเหลือก็จิ้มด้วยปงอะไรเดียวก็เขาก็เดี๋ยวพักใส่กันเนี่ยเนาะโอเคมันเหลือแล้วเนี่ยเนาะเขาก็ได้เอา หมักปัก หมักปักท่านหน่อใส่ใส่ก่อนนะเนาะเพราะว่ามันน่าสุกเลยเนาะ หมักปักใส่ไป นอนะครับเนาะ ตามรอยเฮฟค่ะ อ่าผมมีเฮฟหูหนูแด้เฮฟหวานหูหนูมานะอ่าแค่มันนี่ก่อนนะเนี่ยฮัลโหล กะหาเฮฟหวานหูหนุ่มไร เซ็ง โอ เคเห็นนางฟ้าซัวก็พักหาค่ะ พักหาใส่ไป คนค่ะคนค่ะ อือหือ เพราะว่าเขาเก่งแบบลาวเนาะ เก่งแบบลาวแต่ก้นแกมก้นไต้เนี่ยเนาะใส่ปลาห้าอินเนี่ยเนาะเนี่ยปลาห้าเนี่ยค่ะ เนี่ยนะอืม หยดเขาอีกนึงหอมเนี่ยว่ะอืม อาโลไอ้พระหายสุดยอด ค่ะนั่นน่ะโป้มีอิ่มขี้มาพี่น้องอาโลอิ่มขี้มาใส่ชุดไทยนะ อิ่มขี้มาใส่แดง อือหือ อิ่มขี้มาใส่สุดยอดเขาได้มีอิ่มขี้ไงแต่ว่ามีไอ้พักหายังจอยไปอยู่เนี่ยเนาะอ่ะ ให้กินด้วยค่ะมาได้ค่ะมาซุ้มค่ะ